ชาวราศีกันย์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม มักถูกมองว่าเงียบ สุขุม และเจ้าระเบียบ แต่เบื้องหลังความเรียบเฉยนั้น คือหัวใจที่เต็มไปด้วยความห่วงใย ความรู้สึกอ่อนไหว และความต้องการจะช่วยเหลือผู้อื่นอย่างแท้จริง คุณเป็นนักสังเกตที่เก็บทุกอย่างไว้เงียบๆ แต่รู้ไปหมด คนราศีกันย์มักดูเข้มงวดกับตัวเอง เพราะต้องการให้ทุกอย่างสมบูรณ์ คุณไม่ได้ทำเพื่อเอาหน้า แต่เพราะคุณใส่ใจและอยากให้ทุกสิ่งดีพอสำหรับคนที่คุณรักและโลกใบนี้ คุณไม่ชอบดราม่า ไม่ถนัดการแสดงความรู้สึกแบบโอเวอร์ แต่คุณจะคอยอยู่ข้างๆ ในยามที่คนอื่นต้องการ โดยไม่พูดอะไรเยอะ เบื้องหลังความนิ่ง คือความเปราะบาง ที่คุณไม่ยอมให้ใครเห็นง่ายๆ และแม้คุณจะไม่แสดงออก แต่หัวใจของคุณรักได้ลึก ซื่อสัตย์ และพร้อมอุทิศให้กับคนที่คุณไว้ใจจริงๆ ในเรื่องของความรัก ชาวราศีกันย์ รักแบบมีสติ และค่อยเป็นค่อยไป คุณไม่ใช่คนหวือหวา หรือจะเปิดใจง่ายๆ คุณต้องมั่นใจว่าคนคนนั้นใช่จริงๆก่อน จึงจะเผยความรู้สึก เพราะคุณให้ความสำคัญกับรายละเอียด ความเข้ากันได้ และความมั่นคงระยะยาว คุณอาจไม่พูดคำหวาน แต่คุณจะแสดงออกด้วยการกระทำเล็กๆ ที่ใส่ใจเสมอ ความรักของชาวกันย์จึงเป็นแบบลึก ซื่อสัตย์ และมั่นคงอย่างเงียบๆ เมื่อคุณรักใครแล้ว คุณจะคิดถึงเขาเสมอ แม้ไม่พูดออกมา และพร้อมเป็นผู้ฟังที่ดีที่สุด แต่เพราะคุณเก็บความรู้สึกเก่ง บางครั้งคนรักอาจไม่เข้าใจว่าคุณรักมากแค่ไหน หากคนรักสามารถอดทน เข้าใจ และค่อยๆเปิดใจของคุณได้ เขาจะพบว่าคุณคือคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้าง ในทุกช่วงเวลาของชีวิตอย่างแท้จริง